เดือดแล้ว นี่ ใส่ไปเลย ยับ ดู ดูอ่ะ ปึ๊บ นี่ บาดทั่ว ยอด ชึบ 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 สวยไหม นี่ ชึบ อู้ ยาวเหมือนกันนะเนาะ ไส้กำลังสวยเลย นี่ สวยเลยนะ นี่ สองตัวพอดีเลย คั่วให้มันหอม รส ขมิ้น จั่วเองหอมๆ จึ๊บ ใบกะเพรา นี่ นี่ อึบอะ อึบ เดือดแล้ว นี่ ใส่ไปเลย ยับ ดู จักหน่อย พริกเลยบัด โอ้โห ดูอ่ะ ปึ๊บ นี่ เป็นก้อนเลย อู้ ใบกะเพรา โอ้โห บาดทั่ว ยอด น้ำลายแตก อ้าย จุ่มกออีกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> อันเนี้ยเลย เนี่ย สมุนไพรล้วนๆ น่ากินมาก ชึบ เนี่ย ฉีกเลยเนี่ย สุดยอด อ๋อ สุดยอด โอ้ วะ เบิ่ง คักๆ <laughs> เนาะ เนี่ย แบบนี้ครับ ฉ่ำๆ แซ่บอีหลี สุดยอด โอ้ เนี่ย แจ๋ว